แพรเป็นไรทำไมดูเศร้าๆอ่ะ
อ๋อพอดีว่าเราไปเห็นคลิปที่มีคนส่งกันอะว่ามีคือนนท์อะมากอดเราแต่เราไม่ได้ตั้งตัว
หืมเธอรู้ได้ไงอ่ะใครทำแบบนั้นกับเธอ
ใช่ใช่เราเห็นนนท์แชร์ลงในกลุ่มอะเราว่าเรื่องนี้ควรบอกครูนะ
นนท์สิ่งที่เธอทำนั้นมันผิดกฎหมายนะ
ผมผมขอโทษครับ แต่
รู้หรือไม่ฉันไปเห็นเธอตั้งแต่ตอนที่ตอนที่เธอกำลังทำอะไรกับเขาอยู่ตั้งแต่ตอนที่เธอถ่ายคลิปแต่ครูไปเห็นกล้องวงจรปิดหมดแล้วนะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจก็แค่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเฉยๆเล่นๆอ่ะ
คิดว่าเธอทำแบบนี้มันเป็นเล่นๆเหรอจอย
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำไหมก็แค่เล่น
นี่ที่เธอทำแบบนี้มันเป็นเล่นๆจริงๆเหรอจอย
ๆใช่ก็เป็นหลักฐานไงว่านนท์ทำ
อ๋อเหรอจ๊ะ
ใช่
อ๋อถ้าเธอเล่นๆแบบนี้ถ้าเธอถ้าเธอเล่นจริงๆแบบนี้ฉันจะจะไปแจ้งดำเนินคดีจากตำรวจและอาจารย์มาให้หมดแล้วไปพบกันอยู่ที่สภ.อุบลราชธานี
ขอบคุณนะที่พวกแกช่วยเราอ่ะ ถ้าไม่มีพวกแกก็ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่เป็นไร มันเป็นสิ่งที่เราควรทำอยู่แล้ว
ใช่เราว่าก็ ใครก็ไม่ควรจะโดนเรื่องแบบนี้อะ
การแอบถ่ายและเผยแพร่ภาพโดยไม่รับอนุญาต เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและผิดกฎหมาย มีโทษทั้งจำคุกและปรับ จำไว้ว่าทุกคนมีสิทธิในความเป็นส่วนตัว ปกป้องตัวเองและกล้าพูดเมื่อถูกละเมิด